อยู่ที่พระธาตุยาคูนะครับ ก็มีงานประจำปีเฉลิมฉลอง รำลึกถึง บรรพบุรุษเนาะใช้คำนี้นะฮะ อลังการ งานสร้าง ก็จะมี เขาเรียกว่า คูเมืองเนาะ เป็นคูเมืองอยู่ ดั้งเดิม เนิ่นนาน หลายปีฮะเดี๋ยว เดี๋ยวจะดูประวัตินะ นะครับอยู่นู่น ก็จะเห็นเจดีย์ ซากปรักหักพัง ที่เห็นอยู่นะครับ พระธาตุยาคู ก็จะเห็นแดด ร้อนแรงมากนะ ก็จะมีปราสาทอยู่สามองค์ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็อันนี้ก็เป็นพระธาตุ เจดีย์นะฮะอีกหนึ่งองค์ ก็จะมีงานประจำปีทุกปีนะครับ วัดพระธาตุยาคู ตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติ วัดพระธาตุยาคู จากหลักฐานโบราณคดี สร้างในสมัยทวารวดี เป็นวัดสำคัญภายในเมืองฟ้าแดดสงยางตั้งอยู่ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมือง สมัยอยุธยา พบการบูรณะปฏิสังขรณ์ สี่เหลี่ยมดัดมาได้เติมส่วนยอดเจดีย์ให้สูงขึ้น โดยมีช่างชาวยวน คำว่ายาคู มองไม่ค่อยชัดเลยนะฮะ ก็ จำนวนสิบ สิบหลัก ทางทิศปัก เดี๋ยว ลายล้อมพระธาตุอยู่สร้างขึ้นในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในฤดูฝนทางทิศใต้ของพระธาตุยาคู พบฐานเจดีย์เรียง ตามแนวทิศใต้แต่ละฐานมีส่วนล่างสุดเป็นฐาน เขียงในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัส กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถาน พระธาตุยาคู ในราชกิจจานุเบกษาวันที่ สาม มกราคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก บ่ะอ้าว พระธาตุยาสร้างขึ้นใน สองพัน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก สองสี่แปดศูนย์ และกำหนดเขตที่ดินโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษา อืมก็ เลอะเลือนนิดหนึ่งฮะตัวหนังสือ ก็มี ปักใบเสมาหินทรายจำนวนสิบหลัก บางทิศปักเพียงใบเดียว ปักเรียงซ้อนกันสามใบมีทั้งที่เป็นแผ่นเรียบและก็สลักเรื่องราว พุทธประวัติ ชาดกอาทิ มโหสถชาดก โพธิชัตชาดก พระเตมี ชาดก ส่วน คันดินล้อมรอบพระญาพระธาตุยาคูสร้างขึ้นในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เอ้าก็ไม่นานนี้เนาะ เพื่อป้องกันน้ำท่วมขังในฤดูฝน ห้าฐานพบฐานเจดีย์จำนวนห้าฐาน เรียงกัน ไปตามแนวทิศเหนือใต้แต่ละฐานมีส่วนล่างสุดเป็นฐาน เขียงในผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสเช่นเดียวกัน เหนือขึ้นไปจึงมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปเช่นเป็นฐานย่อมุกไม้ยี่สิบ หรือเป็นฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสซุ้มกอใน ในตอน ครับ ครับอันนี้ก็ อ่ะก็มีประวัติอย่างคร่าวๆเนาะ ที่เราเห็นกัน น่าจะเป็นอันนี้มั้งใบเสมา เป็นเหลี่ยม อ๋อเป็น เป็นหินแกะสลัก อันนี้อยู่ด้านนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นตัวนี้ อ่ะก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับ